สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card Pick a Deck กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำในหัวข้อ ใครคนนั้นคิดถึงคุณหรือเปล่า ก็จะมีไพ่ทั้งหมด4 deck ให้เพื่อนๆเลือกเหมือนเดิมนะคะ deck ที่1 deck ที่2 deck ที่3 deck ที่4นะคะ ใช้ sense ใช้ความรู้สึกในการเลือกไพ่ที่ดึงดูดใจเพื่อนๆที่สุด พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็เป็นได้นะคะ เพราะเป็นการอ่านพลังงานไพ่แบบโดยรวม ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆรับแต่พลังงานดีๆ หรือความรู้สึกดีๆ เก็บกลับไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปเลือกไพ่แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1นะคะ เรามาดูกันว่าใครคนนั้นของคุณเขาคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า เราขอพลังงานสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1นี้ก่อนนะคะ ขอพลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1ด้วยค่ะ Two of Wands, Four of Coins, Two of Cups, The Emperor, The High Priestess ถามว่าใครคนนั้นของคุณเขาคิดถึงคุณไหม แน่นอนที่สุด ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมาก Two of Cups ขึ้น Two of Cups ขึ้น เขาคิดถึงคุณมาก และเขารู้สึกไม่แค่คิดถึง เขารู้สึกหึงหวงคุณด้วย อาจจะมีคนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกล หรือคุณสองคนอาจจะอยู่ทางไกลกัน ไม่ได้อยู่ใกล้กัน แล้วก็เรามองว่า The Emperor ขึ้นอาจจะหมายถึงต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษา Two of Wands อาจจะมีระยะทางเกิดขึ้นในความรักครั้งนี้ของคุณ เขาค่อนข้าง พร้อมทุกอย่าง อายุอาจจะเยอะกว่าคุณ พร้อมในฐานะ พร้อมในหน้าที่การงานของเขาทุกอย่าง และตอนนี้เขาเห็นคุณมีเสน่ห์มากๆ เขาคิดถึงคุณเพราะว่าเขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณมากๆ คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ ดูดี ดูลึกลับ ดูน่าค้นหาสำหรับเขา ตอนนี้แน่นอนที่สุด คำถามคือใครคนนั้นเขาคิดถึงคุณไหม แน่นอนที่สุดเขาทั้งคิดถึงทั้งห่วงคุณ ทั้งหึงคุณ ทั้งห่วงทุกอย่าง น่าจะด้วยระยะทางไกลด้วย คุณก็สบายใจได้เพราะว่าในใจเขาเป็น Two of Cups เขาเป็น คนที่ คิดถึงแล้วก็รักคุณมากด้วย ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่1ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆสมหวังในความรักมีความสุขในความรักมากๆนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2นะคะ ก็คือเด็กนี้นะคะ เรามาดูกันว่า ใครคนนั้นของคุณคิดถึงคุณหรือเปล่า ขอพลังงานของคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2ด้วยนะคะ ขอพลังงานของคนว่า อยากออก อยากออก อันนี้ที่ร่วงลงมาก็คือ Ace of Cups แล้วก็ Four of Wands Six of Cups Ace of Pentacles Ten of Wands ถามว่าใครคนนั้นของคุณเขาคิดถึงคุณหรือเปล่า เราเห็นถึงพลังงานของคนรักเก่า เขาคิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากมาหา เขาอยากมาหา Four of Wands เขาอยากกลับมาหา อยากติดต่อสื่อสาร เป็นพลังงานของ อาจจะเป็นพลังงานของคุณที่หันหลัง ให้กับเขาแล้ว เขาอยากจะกลับมาหาคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆ คิดถึงวันเวลาเก่าๆ ที่เคยมีความสุข ที่เคยร่วมเฉลิมฉลอง ที่เคย อยู่ในสถานะ คนรักกับคุณ เขาคิดถึง Four of Wands ทุกวันนี้ เรียกว่าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณเกือบทุกวันน่ะ ทุกๆเรื่องราวในชีวิตของเขามันจะมีคุณอยู่ในนั้นเสมอ ไม่ว่าเขาจะทำงานหรืออะไร คุณจะอยู่ในหัวเขาอยู่เสมอ แล้วก็เขาคิดว่าความคิดถึงในครั้งนี้ มันเป็น เรื่อง Ten of Wands มันเป็นเรื่องที่เขากลุ้มใจมากๆ แล้วก็เป็นเรื่องหนักของเขา เขาอาจจะอยากกลับมาขอคืนดี เป็นพลังงานของคนที่ห่างกันแล้ว เรามองเห็นพลังงานของคนที่ห่างกันแล้ว แล้วคุณถามถึงเขาว่าเขาใครคนนั้นของคุณน่ะคิดถึงคุณไหมแน่นอนที่สุด เขาคิดถึงคุณมาก เขาคิดถึงวันเวลาเก่าๆที่เคยอยู่ร่วมกันกับคุณ แล้วสิ่งสำคัญที่สุด เขาพยายามใช้ความสามารถมากๆที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณ ในทุกๆวันในหัวของเขามีคุณอยู่เสมอ เราไม่แน่ใจว่าคุณบล็อกกันหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ที่แน่นอนที่สุดเขาคิดถึงคุณมาก คิดถึงวันเวลาเก่าๆ โอเคสำหรับเพื่อนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมรับฟัง เราก็ขอฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามเพื่อให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3นะคะ ก็คือกองนี้ เรามาดูกันว่าใครคนนั้นของคุณเขาคิดถึงคุณไหม สักครู่นะคะ ขอพลังงานของคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3ด้วย ขอพลังงานของคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3นะคะ Ten of Swords Queen of Wands สักครู่นะคะ The High Priestess Two of Cups แล้วก็ The Hermit สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3นะคะ ก็คือกองนี้เนาะ เรามาดูกันว่าใครคนนั้นของคุณเขาคิดถึงคุณไหม คุณได้ Ten of Swords Queen of Wands The High Priestess Two of Cups แล้วก็ The Hermit เรามองเห็นถึงพลังงานที่คุณอาจจะหันหลังให้กันแล้ว คุณอาจจะจบความสัมพันธ์ไปแล้ว แต่ณตอนนี้ใครคนนั้นของคุณ เขายังคิดถึงคุณอยู่เสมอเพราะ Two of Cups ขึ้น Two of Cups ขึ้นนั่นหมายถึงเขาไม่แค่คิดถึงคุณเขารักคุณ เขายังรักคุณอยู่เสมอ แต่แค่ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะอยู่กันคนละที่อาจจะให้พื้นที่ความเป็นส่วนตัวอาจจะหันหลังให้กัน เขาเรียกว่าประมาณว่า ได้มาเรียนรู้หัวใจของกันและกันก่อน เขามองคุณแบบไหนทั้งรักทั้งคิดถึงแล้วเขาก็มองคุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่เก่งทำงานเก่ง มีเสน่ห์ น่าหลงไหล The High Priestess ขึ้น คุณเป็นคนสวยมีเสน่ห์ในสายตาเขามาก และเป็นคนที่ทำงานเก่งด้วย ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมแน่นอน Two of Cups ขึ้น ทั้งรักทั้งคิดถึงเลย แต่ณตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ ก็คือยังต้องนิ่งเงียบกันอยู่นะตอนนี้ ก็สำหรับพลังงานที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3ประมาณนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่ เข้ามาชมคลิปแล้วก็ขอฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่4ก็คือเด็กนี้นะคะ เรามาดูกันว่าใครคนนั้นของ คุณคิดถึงคุณไหม ขอพลังงาน ของคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่4ขอพลังงาน ของคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่4ด้วยนะคะ Three of Pentacles King of Swords Ace of Pentacles Two of Pentacles แล้วก็ Strength เรามาดูกันว่าใครคนนั้นของคุณ คิดถึงคุณอยู่ไหม ใบแรกออกมา Three of Pentacles เขาคิดถึงคุณเสมอ เขาเฝ้ามองรูปคุณ เฝ้ามองโปรไฟล์ Facebook Instagram หรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่มันมีรูปคุณ เขาก็ยังเฝ้ามอง เฝ้าคิดถึงรูปของคุณอยู่ แต่พลังงานออกมา เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเขาอยากขอโอกาส เขาอยากขอโอกาส เขาอยากปรับตัว อีกครั้งหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ไหมคะ คนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่ความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ ชอบเอาชนะอะไรแบบเนี้ย แล้วก็อาจจะหันหลังให้กันไป หรืออาจจะงอนอาจจะโกรธกันไปสำหรับเพื่อนๆกองนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาคือเขาคิดถึงมากๆ แล้วก็เขาอยากจะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากจะปรับตัวให้ดีขึ้นจากที่คนชอบเอาชนะพูดจาโผงผางหรือชอบความรุนแรงอะไรแบบนี้ เขาอยากจะปรับตัว อยากจะขอโอกาสกับคุณอีกครั้ง ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมแน่นอนที่สุดเขาคิดถึงคุณค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่4 คือกองนี้นะคะ ก็พลังงานก็ประมาณนี้ ยังไงเราก็ขอฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ